สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเชฟพลแล้วนะครับ เป็นปลานิลนึ่งสมุนไพรนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ปลาดุกนึ่งสมุนไพร แล้วก็ผักนะครับ ผักครึ่งไร่นะครับ ปลานึ่งสมุนไพรนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ลดน้ำหนัก อันนี้ก็ฝีมือภรรยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มปลาร้านะครับ ฝีมือเมีย อันนี้ข้าวเหนียวนะฮะ ร้อนๆนะครับ แม่ฝากมาให้จากบ้านนอก เชฟพลนะครับ ไม่คุยเยอะ แดกเลย <laughs> น้ำปลาร้านี่ก็โอ้โห ข้นๆอย่างนี้เลยนะฮะ ราดลงไปก่อนอันดับแรก อันดับต่อไปก็แดกปลานิลปลาดุกนี่แหละก่อนเลย แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ นี่คำใหญ่ๆเลยน้ำจิ้มแจ่วนี่อร่อยเลยนะ นี่น้ำจิ้มแจ่วนี่อร่อยมากปลาดุกนี่มันมากเลยนะ เนื้อแน่น ตัวใหญ่ หอมกลิ่นสมุนไพร จัดการทีละตัว ปลานิลเอาไว้ก่อนเนื้อน้ำพริกปลาร้าก็อร่อยนะ เขาเอื้นว่าแจ่วปลาร้าลงตัวลงตัว นี่ผักนี่ก็ผักต่างๆนะครับ ที่เก็บได้ ก็มีทั้ง อันนี้อะไรกะหล่ำไหนลองกะหล่ำดิ กะหล่ำหวาน ถั่วฝักยาว จิ้มแจ่วปลาร้า ฝีมือเมีย แซ่บอีหลี ปลานิลไม่ได้กินหรอกวันนี้ <laughs> ส่วนหนัง กับข้าวเหนียว จิ้มลงไป กินตัวเดียวก็อิ่มแล้วอ่ะ ปลานิลไม่ได้กิน อันนี้ผักกาด ผักกาดขาว อร่อย เมียทำอร่อย ฝีมือ ปลาดุกก็ มืออาจจะเลอะนะ แต่ความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึง ข้าวเหนียวก็ร้อน ปลาก็นึ่งเอง ทำเองทุกอย่างอะ กินไปกินมา ปลานิลไม่ได้กินเลย ปลาดุกในส่วนหัวไม่มีอะไรนะ ทิ้งเลย ไม่มีประโยชน์ มีแต่กระดูก ชอบ ผมมาชอบกินแบบนี้แหละ กินปลานะครับ ไขมันน้อย กินแล้วไม่อ้วนหรอกครับ ไม่เชื่อดูผมได้นะครับ ไม่รู้จะบอกยังไงดีว่ามันอร่อย เอ้า กินปลาดีนะครับ เมนูลดน้ำหนักนะครับ เพื่อสุขภาพ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย